โอเคครับมาทำคลิปต่อกันเลยดีกว่านะครับกับ Lenovo ครับอีกตัวหนึ่ง ThinkPad XT62 นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับนี่ ThinkPad XT62 นะครับซึ่งผมว่ามันมีต้นแบบมาจากยี่ห้อหนึ่ง เลยคิดทำแบบนี้ก็คือ Bazel นะครับ Bazel WM02 นะครับ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับ อีกแบรนด์หนึ่งที่ผมได้ อันนี้จะมีความแตกต่างมากกว่าไม่เหมือนกับอย่างนี้นะครับที่ผมเคยรีวิวไปนะครับที่มัน แหมแทบจะเหมือนแต่ไม่เหมือนข้างในแต่ข้างนอกก็จะเหมือนนะครับอย่างนี้ แต่ตัวนี้ก็คือผมว่ามีต้นแบบมาจากอย่างนี้แล้วก็เลยทำแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งมาดูว่ากันนะมาว่ากันว่ามันดีกว่าไหมนะครับ ก่อนอื่นขอพูดเมื่อกี้ก่อนนะครับคลิปนี้ครับที่ทำไอ้ตัวนี้ครับX16 อะครับ มันตัดไปตอนหลังนะเพราะว่ามันไปเชื่อมต่อกับกล้องขี้เกียจทำต่อครับ ก็ตามนั้นนะครับจบตามนั้นก็คือจบแล้วครับตอนนั้นน่าจะลืมพูดถึงเรื่องไมค์นะครับถือว่าอยู่กลางๆนะครับไมค์พูดนะครับ โอเคครับจบไปก่อนเลยนะครับเพราะคนละ คลิปแค่พูดถึงไปหาดูเอานะครับเพราะว่าเพิ่งลงเมื่อกี้มา เดี๋ยวอันนี้ก็จะลงต่อเลยครับมาดูกันครับเริ่มจากอย่างนี้ครับ พอดีมันเป็นจุกครับต้องอธิบายก่อนนะตัวนี้อาจจะต้องพูดเยอะกันนิดนึงนะครับมา ด้วยอย่างนี้ครับผมบอกเลยว่าตัวเนี้ย ต้องชั่งใจว่าจะซื้อไม่ซื้อครับเพราะว่า ข้อดีกับข้อเสีย ไม่รู้ว่ามันจะหักลบกันได้ไหมครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ งั้นเริ่มมาก่อนครับข้างในก็ จะมีคู่มือครับแล้วก็มีสายนะครับแต่มีจุกมาด้วย ครับ เพราะว่าตัวนี้ครับ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นจุกแบบนี้ครับให้ดูจุกก่อน นะครับเดี๋ยวให้ดูจุกก่อนนี่ จุกมันเป็นแบบแหลมๆนะครับมันไม่เหมือนกับ มันไม่เหมือนกับอย่างนี้นี่มันไม่ได้แบบจะเป็นฟิตที่มันเป็นกลมๆครับ อันนี้มันจะออกแนวแหลมๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามันให้มา3อันนะครับเล็กกลางใหญ่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ แค่นี้ในกล่องมีแค่นี้นะครับ แต่ก็ ผมให้ดูอะไรอีกนิดนึงที่ผมบอกนะครับ Lenovo มันก็ไม่ได้บอกว่าอะไรมันมี gaming ไหมนะครับแต่ตัวนี้มี ตัวนี้มีนะราคาเต็มก็คือประมาณ300กว่าบาท แต่ว่าตัวเนี้ย มันมีโปรโมชั่นอยู่ครับในร้านเขานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะก่อนเนี้ยสิ้น30เนี่ยวันที่30เนี่ยครับประมาณวันพุธเนี่ยครับ มันจะหมดโปรคือ300กว่าบาทมันลด150บาทครับ ไม่ว่าใครจะซื้อยังไงมันก็ลดให้เลยครับ150บาท ตัวนี้มันก็เลยจะเหลืออยู่ประมาณ200กว่าบาท200นิดๆรวมค่าส่งก็กว่าบาทนะครับแต่ว่า ระดับผมอะใส่โปรเข้าไปอีกครับใส่ไอ้นู่นใส่นี่เข้าไปครับก็ เหลือไม่ถึง200แล้วกัน แต่มันเป็นแค่ช่วงนี้นะเดี๋ยวถ้าเกิดโปรที่มันถึงสิ้นเดือนนี้มันหมด ไอ้150มันก็ไม่ลดมันก็300กว่าบาทนะ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะบอกพี่ผมซื้อที่หลังทำไมมันแพงจังอะไรเงี้ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อน แล้วก็ให้ดูครับนี่ กล่องเนี่ยปกติเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเนี่ยมันจะมีเห็นไหมมันจะมีขึ้นว่ามันเป็นหูฟัง gaming นะเนี่ย แต่ไอ Lenovo มันไม่เขียนครับ จะมีไม่มีไม่รู้ต้องเดาเองครับ <laughs> ต้องเอาข้อมูลก่อนทีแรกไม่ใช่เดาเองครับต้องมีข้อมูลก่อน โอเคนะครับแล้วก็ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ผมพูดเรื่องไปอะไรไปบ้างเนี่ย <laughs> โอเคพูดเรื่องกล่องตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะครับเรื่องจุกไปแล้ว ต้องบอกก่อนว่าอย่างนี้ครับ เวลาชาร์จครับมันจะขึ้นไฟแดงถ้ามันเต็มก็คือดับครับอันนี้ก็คือเหมือนกันไม่ใช่เหมือนกันนะเหมือนกันก็คือ จุดตรงเนี้ยจะแจ้ง ว่ามันชาร์จอยู่ระดับไหนนะครับ เรามาดูกันอย่างนี้นะครับซึ่งผมบอกว่า ไอ้ตัวเนี้ยมัน WM 0 02อะครับมันไอเนี้ยเลียนแบบเข้ามาซึ่งมีความกล่องที่ใกล้เคียงมากนะครับต้องบอกก่อนใกล้เคียงจนเกือบจะใส่เคสได้แต่ก็เล็กน้อย ตัวกล่องนี้ก็แทบจะเหมือนกันทุกระเบียดนะครับแต่ว่าตัวนี้ ใหญ่กว่าและกว้างกว่าใส่ไม่ได้นะครับแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อน ในเพจเดียวกันเพิ่งลด150นะครับมันมีเคสครับเคสมัน100กว่าบาทนะใส่ลด100ถ้าไม่ใส่เลยจะ400กว่าบาทผมจำไม่ได้400เท่าไหร่ แล้วก็ถ้าใส่โค้ดไปมันจะเหลือ300กว่าบาท ถ้าจะเอาเคสมาด้วยนะเขามีให้เลือกนะ ตัวนี้ครับมีตั้งจากในร้านเลยแต่ว่าผมไม่เอาไง ผมให้ถูกสุด ถูกสุดนะครับ นึกออกนะครับโอเคงั้นเรามาต่อกันนะครับ ต้องบอกก่อนนะดูดีไซน์นะครับมันอ้วนกว่ากันนิดหน่อยนะครับ และดีไซน์มันก็ดูดิ อย่างเงี้ยครับ นึกออกไหมครับตอนนี้มันมีดีไซน์ที่แบบเฮ้ยก็ ดูหรูดูแพงนะครับมีตัวหนังสือตัวอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าไม่มีเคสเนี่ยวางใช้จริงเดี๋ยวก็เลือกลอกครับเดี๋ยวก็ลอกอยู่ แล้วก็เป็น Type C นะครับ แล้วก็ดูนะดูกล่องนะเฮ้ยมันมีตัวหนังสือไงครับ ThinkPlus ไอตัวนั้นไม่มีนะ Battle อ่ะก็เหมือนประมาณนี้ก็ดูไม่มีมันก็ดูพื้นๆอันนี้มันดูให้มันมีอะไรบ้างเหมือนกันพอนึกออกไหมครับ และตรงผมบอกเลยนะผมไม่รู้ bezel มันแข็งแรงแค่ไหนแต่อันเนี้ย ตัวที่เคยรีวิวเนี่ยก็ว่าแข็งแรงนะแต่ตัวเนี้ยดูแข็งแรงกว่า ทั้งการเปิดทั้งการปิดนะครับ มันดูแข็งแรงกว่า เนี่ยตัวพับนะครับ ตัวกล่องมันดูแข็งแรง300ถึงจะราคาเต็ม300กว่าบาทเนี่ยตัวกล่องมันผมถือว่าก็น่าให้ได้นะ ให้ได้ครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็ ตัวเนี่ยตัวหูเนี่ย ผมบอกอย่างนี้ ว่าไออย่างไอตัวนั้นนะครับ ตัวที่มันเหมือนจะเป็นต้นแบบที่ผมว่าเนี่ย มันก็ใส่ซ้ายก็ต้องซ้ายนะ ขวาก็ต้องขวาครับ แต่อันนี้ครับ มันสลับกันได้ครับ เหมือนกับแบรนด์นี้ที่ผมบอกนะครับ มันสลับกันได้ แต่อันเนี้ยมันเป็นปุ่มกด แต่อันเนี้ยมันเป็นทัชครับ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวถามเรทราคาเพราะผมซื้อมาด้วยใช้โปรใช้อะไรแล้วมันอยู่พอๆกันนั่น แล้วก็ตัวเนี้ยมันจะมีความ ผมว่าดีตรงนี้การออกแบบตรงนี้ครับพอหยิบขึ้นมาแล้วมันจะเป็นเนี่ยมันเป็นโค้งมนมันจะเป็นแหลมๆขึ้นมานึกออกไหม แล้วเวลาเราจับครับเนี่ย เราไม่ได้ไปโดนตัวทัชอยู่แล้วทำให้เราจับเรายัดเข้าไปในหูแล้วมัน มันดู ใส่หูง่ายกว่านึกออกไหม แล้วก็ไปทัดตามนี้ครับ แล้วก็ ต้องบอกว่า อันเนี้ยก็มันจะต่างมันนี้มันมีเขียนนะว่าซ้ายหรือขวาครับเนี่ยตรงนี้มันเขียนอยู่ มันเขียนอยู่นะครับ แต่ก็ไม่รู้ถ่ายไปก่อนตามนี้ครับผมก็ไม่ได้ดูมองไม่เห็นนะพูดง่ายๆคือมองไม่เห็น สายตาไม่ดี นะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนสายตาไม่ดี <laughs> โอเคนะครับงั้นเรามาต่อกันนะครับต้องบอกก่อนว่าอย่างที่บอกมันมีข้อดีและข้อไม่ดีอยู่ ดังนั้นผมบอกก่อนตอนนี้เราพูดถึงเรื่องกล่องเรื่อง ลักษณะหูไปแล้วนะครับว่าเราจะจับใส่ง่ายครับไม่หลุด แล้วก็ยังไม่ถึงข้อเสียนะ กล่องก็ดูแข็งแรงดี300กว่าบาทก็ดูคุ้มค่าดี นะครับ แล้วก็มีเคสอย่างที่บอกไปต่อมาก็คือระยะครับ ระยะตัวหูฟังกับมือถือ อยู่ประมาณ10 ถึง 12เหมือนกันนะครับอยู่ประมาณนี้ ไม่น่าเกินจุดนี้ทักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ตัวต่อไปต้องบอกก่อนครับนี่คือหนึ่งในข้อดีซึ่งผมทดสอบแล้ว2ครั้งครับ เมื่อวาน1ครั้งไม่มั่นใจเท่าไหร่วันนี้อีก1ครั้งครับ เพื่อยืนยันว่าแบตมันอยู่ได้7ชั่วโมงกว่าถึง8ชั่วโมงครับ ในการเปิดที่อยู่ประมาณ 70-80% ของความดังครับ ผมบอกเลยว่า แล้วตามเขียนตามหลังกล่องนะครับเป็น40แอมป์นะครับ มากกว่าไอ้2ตัวตรงข้างๆนั้นนะครับ มัน30แต่นี่คือ40แอมป์ สำหรับคนที่ต้องการแบตยาวๆอึดๆไม่ต้องชาร์จกันบ่อยนี่คือหูฟังที่ บ้าไปแล้วครับเรทราคานี้ให้มา8ชั่วโมงถามว่าพี่ชัวร์ไหมต้องต่อเลยครับผมทดลองเมื่อวานก่อนได้มาแล้วทดลองทีแล้วนะครับ ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ 7-8 ชั่วโมงจริงหรือเปล่าเพราะว่ามีทั้งสลับเล่นเกมฟังเพลงแต่ไม่ได้หยุด วันนี้ตื่นมาครับเกิดก่อนจะ8โมงก็เลย เปิดยาวครับ มาหมดอีกทีเกือบ4โมงเย็นนะครับ ก็7ชั่วโมงกว่า8ชั่วโมงครับ ก็ถือว่าผมทดลอง2ครั้งแล้วมันอยู่ในระยะเวลานี้ นี่คือหนึ่งในข้อดีซึ่ง บ้าไปแล้วครับ หูราคานี้ละแบตขนาดนี้มา ต่อไปนะครับ ต้องบอกว่า ขอ อย่างนี้ดีกว่ามันเป็น หูฟังที่ใช้ทัชสกรีนใช่ไหมครับ เราต้องเลือกให้ถูกนะขวาซ้ายครับเพราะว่าขวาครับต้องบอกงี้ก่อน ตัวนี้เนี่ย ขวามัน หยุดเพลง รับสาย ซ้ายก็เหมือนกันครับหนึ่งครั้ง นึกออกไหมครับ เอาอย่างนี้แป๊บหนึ่งนะครับมือถือผมอยู่แถวนี้ไหมแป๊บหนึ่งนะ ผมกดให้ดูดีกว่า รอแป๊บหนึ่งครับผมไม่สามารถจะหยุดวิดีโอได้ครับเพราะว่าไม่รู้ปุ่มหยุดตรงไหนหาไม่เจอ โอเคครับได้มาแล้ว เดี๋ยวขอ เพราะว่าผมไม่แน่ใจเท่าไหร่เพราะว่ามันมีโหมด gaming ผมจำไม่ผิดเนี่ย เดี๋ยวผมขอทดลองดีกว่าเพราะว่าเหมือนจะเป็นขวานะครับ ขวาเนี่ยค้างไว้2-3 วิ2 วิมันจะเป็นโหมด gaming ครับซ้ายมันจะเรียก Siri กับเรียก Google แต่ว่า ทัช3 ครั้ง4 ครั้ง มันจะเป็นเพลงต่อไป5 ครั้งก็เพลงต่อเพลงต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่าตัวนี้นะ มันงงเหมือนกัน ว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดมันสมมุติปกติอ่ะมันเป็น3 ครั้งอ่ะมันเป็นเพลงต่อไปอ่ะ4 ครั้งมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นครับแต่อันนี้มันเกิดเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมเชื่อมก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาว่ากันดูกันนะครับว่า ผมลบชื่อออกไปแล้วครับนะ ไม่เป็นไรหาใหม่เลยสมมุติว่าได้เรามาใหม่ๆครับดึงออกมา กระพริบข้างเดียวครับ หาหูฟังครับ3310นี่มือถือนะเครื่องอยู่ไหนก็ไม่รู้ครับ นี่ครับ Lenovo ThinkPad XT62 นะครับ เชื่อมครับ Pairing ครับ ตึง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 เชื่อมเรียบร้อยนะครับอย่างนั้นเรามาดูกัน โอเคอย่างนั้นผมจะ ขอYouTube แล้วกัน YouTube ก็ไม่ดีเดี๋ยวมันไปSpotify ได้ไหม เดี๋ยวก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆดูกันก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคขอลองเปิดเพลงก่อนนะครับ ก็คือแป๊บหนึ่งขอฟังดูก่อนนะครับว่าติดเปล่า ติดแล้วนะครับ โอเคนะครับในคลิปนี้เห็นหน้าแต่ไม่ได้ยินเสียงไม่น่าจะโดนลิขสิทธิ์นะครับปิดหน้าเคลียร์ไว้อ่ะปิดหน้าเคลียร์ไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเห็นหน้าคน โอเคนะครับผมจะทำให้ดูนะครับกด1ครั้งครับเพลงหยุดเห็นไหมครับหยุดแล้วนะ กดอีกครั้งครับเพลงไปต่อนะครับซ้ายขวาก็เหมือนกันนะครับ2ครั้งนะครับ1 2มันเป็นดังเสียงครับจะให้เห็นข้างบนได้ไหมเดี๋ยวกันนะครับ1 2 1 2 1 2อ๋ออันนี้ข้างซ้ายนะที่ผมถืออยู่เนี่ย เพราะว่าซ้ายลดเสียงครับ ขวาดังเสียง1 2นี่1 2 1 2 3เมื่อกี้ครับเลยไปเปลี่ยนเพลงไปแล้วครับ1 2 1 2เห็นไหมข้างขวาก็คือ ดังเสียงข้างซ้ายคือเบาเสียงนะครับกด2ครั้ง แล้วก็ดู3ครั้งนะครับจะเปลี่ยนเพลงนะดูชื่อเพลงไว้1 2 3เห็นไหมครับเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้า1 2 3เปลี่ยนเพลงไปข้างหน้าครับ1 2 3อ้าว1 2 3เดี๋ยวกันนะครับ มันจะกลับไปที่ก่อนร้องครับ1 2 3 1 2 3เนี่ย คืออย่างนี้ถ้าเกิดคนเคยใช้หูพวกนี้เวลาสมมุติว่ามันเริ่มร้องมาแล้วครับเราอยากจะไปฟังเพลงก่อนหน้านี้ พอเรากดย้อนหลังครับมันก็จะมาติดที่ต้นเพลงแรกมันต้องกดอีกทีนึง เพื่อให้มันกลับมาอีกเพลงนึงนะครับมันไม่ได้เหมือนแบบไปข้างหน้ามันจะไปติ๊กๆครับ นึกออกแล้วครับก็ ส่วนเรียก Siri น่าจะเป็นซ้ายครับกดค้างไว้2วิ1 2ตอนนี้มันเรียก Siri ให้แล้วครับนี่ Google Assistant cannot มันเรียกอะแต่ว่าด้วยระบบเพลงอยู่มันเรียกซ้อนกันไม่ได้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ แต่อันนี้ครับข้างขวาเป็นโหมด gaming แป๊บนึงนะผมขอใส่หูให้แน่ใจครับ โอเค เอาแป๊บนึงนะครับพอใส่หูไปเสร็จแล้วไอ้ Google มันพูดอะไรไม่รู้ก็เต็มไปหมดเลย <laughs> โหยาวแล้วครับยาวแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ game mode ถูกแล้วครับ โอเค ตามนี้ครับคืออย่างนี้ กดข้าง ซ้ายนะครับค้างไว้2วิจะเป็น Google Assistant นะครับ แต่ถ้า ข้างขวา2วินะครับก็จะเป็น game mode ซึ่งมันจะแจ้งเรานะครับ นึกออกนะครับ แล้วกด4ครั้งดูนะครับ1 2 3 4เปลี่ยนเพลงให้ครับ1 2 3 ก็เปลี่ยนเพลงแล้วมันน่าจะสุด อ๋อเป็นโฆษณา จะ4จะ5มันไปต่อไปได้ตลอดนะผมก็งงอยู่เหมือนกันว่าแปลกดีต้องบอกว่าจุดนี้มันแปลกดีนะครับ จบเป็นเรื่องการทัชนะครับ เรื่องการใช้ว่ามันมีระบบอะไรบ้างนะครับ โอเคเข้าใจกันนะครับ ถ้าจะใช้โหมด gaming ต้องเป็นข้างขวานะครับ กดค้างไว้2วิมันจะเป็นโหมด gaming กับโหมด music นะครับสลับกัน แล้วก็ถ้าสร้างซ้ายก็เรียก Google หรือ Siri นะครับ ก็ตามนั้นนะครับไม่ได้มี อะไรที่ซับซ้อนไปกว่านี้นะครับ เราตัวระบบมันอยู่ประมาณนี้ กดเกินเพลงต่อไปเนี่ยกดเกิน4กด4กด5มันก็ไปเพลงต่อไปให้อยู่ดีครับ งั้นต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง โหมด gaming นิดนึงครับ โหมด gaming ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่า ถึงจะไม่ใช้โหมด gaming ผมเห็นอยู่นะด้วยตาผมกับหูเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะตาผมกับหูผมนะ ไม่ได้เอาเครื่องอะไรมาวัดนะครับ มีความ delay อยู่นิดหน่อยครับ แต่พอใช้โหมด gaming ครับ ค่า delay แทบจะไม่เห็นนะครับ หรือถ้ามีคือน้อยมากผมจับไม่ได้อะ เพราะว่าตอนไม่ใช้อะสมมติว่าผมเอาผมเล่น Free Fire เอาปืนจี้ลงกับพื้นน่ะ ผม เสียงอะตอนที่ไม่ใช้ครับ มันก็รู้เลยว่า delay แล้วมันก็ เพราะว่าดินมันจะกระจายเขาโดนยิงใช่ไหมครับเสร็จแล้วพอใช้โหมด gaming มันได้ยินทันนั้นนะครับ เสียงที่ได้ยินกับเสียงกระเด็นมันทันกันนะอะด้วยสายตาเปล่าหรือไม่ระดับแบบ ระดับคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันไม่ delay หรือ delay ก็ถ้าจะมีนะในเครื่องมันน้อยมากถึงไม่มีอะ ถ้ามันคงมีอะมีน้อยๆแบบไม่รู้สึกอะ <laughs> เรียกอย่างนี้ดีกว่านะครับ ค่า delay มันอยู่เวลาเล่นเกมมันเป็นประมาณนั้นจริงๆนะผมไม่ได้อวยนะ ซึ่งนี่ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับหูฟัง gaming นะครับ แต่โหมด music ครับ นี่คือข้อเสียสำหรับผมนะครับ หนึ่งมันไม่เบาครับ เสียงเนี่ยดังสุดมันไม่แตก แต่มันเป็น หูฟังซึ่งมีเสียงที่แห้ง ผมไม่รู้จะเข้าใจเสียงแห้งหรือเปล่าครับหูฟังอันอื่นก็คือแตกได้นะครับก็คือ ไม่ละมุนเสียงแหลมคุมโทนต่ำคุมโทนแหลมได้ไม่ดีได้ดีอะไรเงี้ยครับ แต่อันเนี้ยมันจริงๆมันคุมได้แต่พอ เสียงที่เราได้ยินลำโพงที่ได้ยินมันแหบอะครับ พอนึกออกไหมพอมันแหบ มันไม่ได้แหบเสน่ห์อย่างนั้นนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนแต่มันแหบ มันก็เลยทำให้หูมัน เวลาได้ยินเสียงอะถึงมันจะคุมโทนต่ำกับโทนสูงได้ดีไม่ล้นอะแต่มันก็แหบไง มันดูไม่มีมิติอะมันดูแหบๆอะ ถ้าฟังพี่ปูเพื่อชีวิตนะก็ถือว่าดีเลยแหละครับถ้าอย่างนี้เพราะพี่ปูก็แหบๆอ่ะก็ได้เพราะว่าเครื่องดนตรีอะไรมันก็ไม่ได้ เครื่องดนตรีมันไม่แหบนึกออกไหม มันอาจจะเสียง ด้านๆนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้เยอะฟังเพลงร็อกเพลงอะไรมันก็ฟังได้ครับ แต่ตัวเสียงเนื้อร้องของคนครับมันแหบๆมันดูกระด้างกระด้างไปนิดนึง อธิบายแบบนี้ดีกว่ามันดู แห้งๆมันดูไม่มีมิติแบบโอ้ ละมุนละมุนละไม เพลินเพลินฟังเพลงช้าๆเพราะมันแหบๆไปนิดนึงนักร้องอาจจะเสียงแหบได้เลย หรือไม่ได้กินน้ำอะไรอย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ มันเป็นอย่างนั้นได้เลยเสียงดังนั้นนี่คือหนึ่งใน แต่มันก็ไม่ได้แย่นะ ดังสุดก็ไม่แตกแต่มันเหมือนจะแหบๆไง ในการฟังเพลงในทุกๆแนวนะผมไปลองมาแล้วตัวเบสมันก็ มีนะครับก็ถือว่า ไม่มาก ไม่ล้นจนเกินไปแต่อย่างที่บอกมันแหบไง เสียงร้องมันจะแหบอาจจะไม่เหมาะกับการฟังเพลงนะแต่ถ้าเราเล่นเกมนี่สบายๆแต่ถ้าคุณแบบยาวๆครับ ไมค์ตัวนี้ก็ต้องถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่ามัน ไอ้น้องที่ผมโทร ลองปกติมันบอกว่ามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะพี่ ถือว่า จะว่างั้นๆ ก็ได้นะแต่จริงๆแล้วผมโทร ด้วยไลน์นะครับแล้วด้วยผมทดลองแค่อันเนี้ยมันไมค์อาจจะไม่ดีเองก็ได้นะต้องบอกก่อน ผมไม่อยากการันตีเรื่องไมค์เพราะหูฟังเรทราคาเนี้ยมันคงพูดยาก และจะโทรด้วยระบบโทรอาจจะดีกว่าโทรด้วยไลน์ก็ได้เพราะไลน์มันเป็นเน็ตนะครับ มันก็แล้วแต่เน็ตบ้านเน็ตอะไรด้วยนะครับแล้วอีกอย่างมือถือที่ผมลองมันเป็น Android 8 ตอนนี้มันไป Android 10 11 อะไรกันว่ากันไปแล้วนะครับแล้วก็ iOS ก็ พัฒนาต่อไปแล้วมันอาจจะดีกว่า นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนแต่เสียงครับแหบมันก็คือแหบเปลี่ยน มือถือปกติมือถือแต่ละรุ่นน่ะมันก็จะให้เสียงไม่เหมือนกันนะครับ แต่แหบคือแหบครับต้องบอกอย่างนี้ก่อน มันไม่ได้ และการแหบอ่ะมันไม่ได้ มีโอกาสที่แบบว่า burn ไปแล้วมันจะหายแหบนะนี่ผม burn ไป16ชั่วโมงนะ เพราะ8ชั่วโมง8ชั่วโมงอ่ะ นึกออกไหมครับ มันก็ยังดูไม่ดีขึ้นไม่เหมือนอย่างอีกอันนึงอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะ burn ไปสักเนี่ย3ชั่วโมงกว่าไอ้กลับมามันดีขึ้นเบสมันดูโอเคเลยอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้คือแหบอ่ะเราต้องคิดดูก่อนนะว่าเราจะเอายังไงครับอ่ะ ข้อดีก็คือแบตนี่อึดในอึดครับ 7-8 ชั่วโมงยาวๆครับ ไมค์ก็งั้นๆครับ แล้วก็กล่องครับสวย ดีไซน์ดีครับแข็งแรง แล้วก็ โหมด gaming ใช้ได้จริงนะครับค่า delay น้อยถึงไม่มี แล้วก็ ข้อเสียเลยจริงๆก็คือเสียงมันแหบไปนิดนึง มันทำให้คนร้องเหมือนเสียงแหบๆได้ แต่ถ้าเป็นคนฟังเพื่อชีวิตอยู่แล้วฟังพี่ปูอะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่มากนะเพราะพี่ปูแค่ก็แหบๆเหมือนกันไป ตัดสินใจเอาครับอย่างที่บอกนะอีกไม่กี่วันไอ้150ที่มันลดมันก็อาจจะหายไปนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนแล้วก็ เนี่ยถ้าเทียบกับตัวเนี้ยที่ผมบอกเนี่ย ตัวเนี้ยเสียงดีกว่าเสียงละมุนกว่านึกออกไหมครับแต่มันก็เป็นปุ่มกดอะดูเหมือนกับระบบมันจะล้าหลังกว่านิดนึง เฮ้ยขอเติมเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงเผื่อคนคิดว่าไอ้จุกเนี่ยครับ มันแหลมๆมันดูแบบสปินฟิตได้ไหมมาลองดูตรงเนี้ยมี กลมๆขอสักอันหนึ่งครับ เหมือนว่าตอนกลางวันน่ะลองมาแล้วที มันชาร์จได้ไหม ได้นะแต่แบบมันตรงนี้มันแน่นแล้วมันกดไม่ดีนะครับมันพอมันกดไม่ดีเนี่ย ปุ่มชาร์จมันจะไม่เข้าไปนะครับอันนี้มันสลับหูกันชาร์จก็ได้อยู่แล้วครับ แต่เนี่ยเห็นปะ มันไม่ชาร์จอ่ะเนี่ยถ้าอันนี้ชาร์จมันก็จะขึ้นแดง อันนี้ขึ้นกระพริบ มันเข้าไม่ได้นะหู SpinFit นะครับ เพราะว่าเขาทำมาล็อกเฉพาะแบบนี้แต่ถ้าอยากจะใช้ไปเปลี่ยนไปก็ แล้วแต่ชอบนะครับ ต้องบอกว่าแล้วแต่จะชอบนะครับตรงนั้น ยังไงก็ได้นะครับ โอเคครับคลิปก็ประมาณนี้นะครับสงสัยอะไรก็ถามผมมานะผมไม่รู้ว่าผมพูดครบหรือยังนะครับ แล้วก็สำคัญคือ เอ้าจุกหลุดไปซะแล้วก่อนนะครับ สำคัญก็ ครบพันแล้วนะครับเดี๋ยวประมาณกลางเดือนก็จะ จับฉลากแจกของนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับแล้วก็ไปรับปากคนไว้คนหนึ่งด้วยครับว่าเหมือนเขาของมา2รอบหรือเปล่าไม่รู้นะครับ T33 แล้วจริงๆผมเห็นคนทำเยอะแล้วนะ แต่ก็ เขาอยากรู้ว่ามันจะดีกว่าอันไหนสักอันอะผมก็เลยว่าเดี๋ยวผมจะไปลองหรือเปล่าต้องดูก่อนนะเพราะใจก็อยากจะเอาเงินที่ต้องซื้อหูนั่นน่ะ200กว่าบาทนะไปซื้อ สมาร์ทวอทช์อีกตัวหนึ่งที่ยังไม่มีคนไทยทำรีวิวอ่ะ แล้วก็ ดูน่าสนใจราคาไม่สูงแล้วก็ดูน่าสนใจแล้วก็น่าจะ เอามา ทำรีวิวให้ดูได้ง่ายขึ้นนะครับก็ลองดูครับตัวนี้ในรอบ3ตัวนี้ครับรอบนี้ที่ผมซื้อมา3ตัวเนี้ยผมชอบตัวนี้ที่สุดครับ มีถึง3โหมดแล้วก็ผมทำรีวิวไปก่อนคนอื่นเลยนะครับแล้วก็เสียงก็ดีกว่าคนอื่นนะครับกล่องก็เป็นเหล็กไปลองดูที่ผมรีวิวไว้งั้นจบรีวิวอันเนี้ยตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเที่ยงคืนแล้วครับโอเคนะครับผม แค่นี้ก่อนครับ